สวัสดีครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะนี่ก็เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ยังเก็บไม่เสร็จทีนะ ก็มาบรรทุกกันต่อนะลายก็จะใหญ่นิดนึงนะใหญ่ไม่มากใหญ่นิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวไปดูรีโวบรรทุกปาล์ม10 เมตรกันต่อนะจะเป็นไงครับเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็สุกดีนะแปลงนี้10 เมตรนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นสุราษฎร์2หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ขอ confirm นะ แต่น่าจะเป็นแล้วกัน สุราษฎร์2เม็ดดำนะครับสุราษฎร์1เม็ด ส้ม นะสุราษฎร์5ก็ส้มเหมือนกัน นี่ ไปข้างหน้าเลย ไปข้างหน้าเลยไปเดินหน้าเลย นี่ครับสาดโคลนกันเมามันมากนะต้องล้างให้เขาซะหน่อยแล้วรถใช้งาน ตั้งแต่รอบแล้วนะครับนี่รอบที่แล้วของงานตัดปาล์มนะยังไม่ได้ล้างเลยนะแม่เจ้า เป็นรถที่ใช้ได้อย่าง ฮารุโหจริงๆครับถึกอึดถึกทนจริงๆนะเจ้ารีโว รถประจำช่องกันเลยทีเดียวเจ้า รู้สึกว่าจะเห็ดกินด้วยนะแปลงนี้แม่เจ้านี่ดู ก็อาจจะตายได้หลายต้นนะ เริ่มทยอยตายกันแล้วนะแทบจะไม่ต้องเจาะกันเลยทีเดียวเชียว ฝั่งนี้ครับ อ๋อ เห็ดลงนะเห็ดลง นะใครมีคำแนะนำวิธีการกำจัดไอเห็ดพวกนี้ยังไงนะก็ คอมเมนต์ได้นะผม จนปัญญาจริงๆเรื่องเห็ดเนี่ยมันกินต้นไปซะเยอะเลย นะ บริเวณนี้ก็ล้มตายไป2 ต้น 3 ต้นแล้วนะ นี่ ไม่มากครับแบบนี้4 ไร่นะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ก็อาจจะรีโว ยาวๆช่วงนี้นะเรนเจอร์ก็อยู่ที่บ้านนะ ปาล์มก็ น้อยนะ ราคาปาล์มก็กำลังดี นะครับ ใช่ว่าดีเลยแหละ กำลังดีถึงดี เลยนะครับ ราคาแพงๆก็นะ ก็อาจจะมีขโมยได้นะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ขโมยกระโจนก็อาจจะเยอะนะ ราคามันล่อตาล่อใจซะเหลือเกินแต่ว่าแปลงนี้ก็คงจะเอาลำบากนะเพราะโคตรสูงกันเลยทีเดียวเชียวนะ10 เมตรนะ โอ้โห ถ้าจะขโมยก็หน้ามืดนะแปลงนี้ ต่อเกี่ยวกันหน้ามืดเลย ก็อยากเห็นใจนะใครที่จะขโมยปาล์มนะมัน เขากว่าจะใส่ปุ๋ยได้นะมันค่อนข้างจะลำบากนะกว่าจะให้ทลายมาแต่ละทลายเนี่ยไม่ง่ายนะ ปุ๋ยไม่รู้กี่ตัวนะอัดอัดอัดเข้าไป ไป ตรงเลย นะหญ้าก็ต้องตัดนะครับ แต่ว่าที่ขนอมนี่ไม่ได้ยินข่าวเรื่องขโมยปาล์มนะ ที่กระบี่นี่รู้สึกว่า2 รอบแล้วนะเห็นในกลุ่มสวนปาล์มเขาโพสต์กันนะครับ กระบี่นี่ปาล์มเขาเยอะกว่าขนอมเยอะนะ เนี่ยมาดูลายนี้ลายใหญ่ๆครับ
มือลื่น เก็บลงห่วงวะ
ลื่นน้ำมัน
ลื่นก็ถูกเลยไม่ได้เล่นลึกนะ
ไป
เก็บลงห่วง
ไม่ ก็สุราษฎร์2นี่ก็มันจะ ให้ผลผลิตน่าจะน้อย รู้สึกว่าถ้าดูใน ผลผลิตเฉลี่ยนะของพันธุ์ปาล์มแต่ละพันธุ์ปาล์มนั้นๆนะ รู้สึกว่าจะน้อยกว่าสุราษฎร์1อีกนะสุราษฎร์2เนี่ย ที่มากสุดเลยตอนนี้ก็คือสุราษฎร์9นะครับที่ไปอัปเดตข้อมูลมาที่ศูนย์วิจัยนะครับ สุราษฎร์9เนี่ยให้ผลผลิตเยอะสุดนะต่อตันต่อไร่ต่อปีเนี่ยรู้สึกว่าจะเยอะสุดเลย ปริมาณน้ำมันก็เยอะนะสุราษฎร์9รองลงมาก็สุราษฎร์7นะครับสุราษฎร์7สุราษฎร์7รองมานะครับ7แล้วก็1แล้วก็2นะที่มากๆอยู่ ประมาณนี้ที่เขานิยมปลูกกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง น้ำหยบครับหยบ นี่ย่านเชือกครับย่านเชือกหน้าภาษาใต้บ้านเราเรียกย่านเชือกครับ แถวนี้มันจะรกนิดนึงนะตัดหญ้ายากจะมัดเลย ก็รีบใส่ปุ๋ยกันเยอะๆนะใครมีสวนปาล์มนะ ราคาก็อาจจะขึ้นอีกนึง เดี๋ยว ราคาก็อาจจะขึ้นอีกนะครับ
โอ้อย่าแล้วเว้ยสองพัน
สูงครับมันสูงครับ
แรงกว่าบะเมียนวันนั้นแหละ <laughs> วันนั้นบะเมียนแรงว่าแต่ว่าบะเมียนผัดกาแฟเลย
ไม่ยกล้อเลยไหนขอสักรูปสิตุ๊บ โอ้โหนี่ดูด้านใต้แม่เจ้าสงสัยเมื่อวันนู้ ที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนั่นนี่ เพียบเลยโคลนโอ้โห สายลุยจริงครับรีโว หน้าฝนนี่ต้องยกให้เขาเลยนะเรื่องลุยนี่สุดยอดไปเลยครับรีโว นะ ขวัญใจเกษตรกรชาวสวนปาล์ม นะดูจากปริมาณรถที่เห็น ที่ใช้นะในการบรรทุกปาล์มเนี่ย รีโวนี่รู้สึกว่าเยอะสุดๆเลยนะครับ แม้ว่าตัวใหม่นะเจ้ารีโวตัวใหม่เนี่ย ราคาจะออกมาค่อนข้างแรงนะตอนเดียว 704,000นะแม่เจ้าไปดูมาแล้วเหมือนกัน นะแต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ มีคน บ่นว่าเจ้ารีโวเนี่ย ต่อเดียวขับสีนะราคาค่อนข้างจะแพงโอเวอร์ไปนะ แพงกว่าใครเพื่อนเลยนะ เทียบ D-Max หรือว่าไททัน ฟอร์ด นะ เจ้ารีโวก็จะแพงสุดเลยนะในบรรดา พวกรถขับสีเนี่ย นะแต่ก็คนก็ยังซื้อใช้กันเยอะอยู่นะ สงสัยน่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์อะไรพวกนี้นะมันไม่ค่อยมีปัญหานะเจ้าโตโยต้า เครื่องมันแรงครับเครื่องมันแรงนะ ตัวใหม่ก็204แรงม้าก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็ไม่เคยลองขับเหมือนกันนะถ้ามีตังก็จะซื้อนะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มี นะ แต่ว่า อีซูก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะเจ้า D-Max 3,000 สปาร์กนะใช้ได้นะแรงกว่าคันนี้อีก นะ การทดเกียร์อะไรก็ทำได้ดีนะ D-Max แต่ว่าออปชั่นภายในก็ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะเจ้า D-Max เนี่ยราคาถูกกว่าก็จริงนะแต่ว่า น้อยน้อยนะออปชั่นให้มาโคตร ไม่น่าซื้อมาใช้เลย ไม่แปลกใจทำไมเขาไปรีโวกันเยอะนะครับ ก็ไม่มากไปนี่นะ4 ไร่เองนะ นาทีนิดเดียว มาถามในหัวอีกทีนึงนะว่าสีได้เท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้นะครับ คร่าวๆนะประเมินด้วยสายตา อะไรอ่ะ มีการแวบไฟโชว์ด้วยทำไม เพื่อ
เดี๋ยวห้างโอ้ตรงนั้นยังไม่เพ่งปานเล็กอยู่
เอา
เป็นชุดเลย
ได้ นะก็ขวัญใจชาวสวนปาล์มแน่นอนนะครับ เจ้ารีโวนะ ไม่ได้อวยนะก็จากการที่เห็น นี่เดี๋ยวผมก็ไม่ใช่ครับ ไม่พูดผิดพูดถูกตลอดเรื่อยเลยนะ เดินถ่ายเริ่มเหนื่อยแล้วตอนนี้ ก็ ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยค่ายไหนทั้งนั้นนะครับ แม้ว่าจะบ้านเรา นะบ้านในหัวเราเนี่ย จะใช้ฟอร์ดมาสด้า อีซูนะครับมิตซูเอ้ยไม่ใช่มิตซูไม่เคยใช้นะ เอซูโตโยต้าฟอร์ดนะครับ มาสด้านะไม่อวยค่ายไหนทั้งนั้นดีก็บอกว่าดีนะไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ตังค่าโฆษณานะ ถ้าเขาให้ค่าโฆษณาเนี่ย <laughs> ก็จะอวยให้นะนี่เขาไม่ได้โคตรให้ค่าโฆษณาอะไรนะ อะไรที่บอกว่าดีก็ดีนะ ตอนนี้ที่คนมารับชม ช่องของผมนะว่าเจอปัญหาอะไรบ้างเราก็บอกตรงๆไปนะว่าไม่เจอ ถ้าเจอก็บอกว่าเจอนะ เอาไว้สำหรับใครที่ จะเลือกซื้อมาใช้นะ ก็คนใช้เยอะจริงๆนะค่ายนี้ ขวัญใจอยู่แล้วเรื่องการบรรทุกปาล์มนะครับ ดูจากบนท้องถนนได้เลยนะถ้าเขาไม่มั่นใจก็คงไม่ซื้อนะ เนี่ย
นานุ่นหลายลาย
แม่เดินเรือแตกกันเลยทีเดียวเชียว ก็ทำดีจริงๆนะฉีดเข้าไปอะไรเนี่ย
มันไม่กินเล็กกินปูนนี่
นี่ โอเคคลิปนี้จะประมาณนี้กัน นะรีโวบรรทุกปาล์ม10 เมตรนะครับ ปกติปาล์มเนี่ยต้นยิ่งสูงยิ่งใหญ่นะทลายก็ยิ่งหายไป ทลายน้อยลงแต่ว่า ปริมาณทลายก็จะใหญ่ขึ้นนะครับมัน แล้วแต่บางพันธุ์ด้วยนะ บางพันธุ์ก็เน้นดกไม่เน้นใหญ่ บางพันธุ์ก็เน้นใหญ่ ไม่เน้นดกอีกโอ้ หลายเรื่องนะปาล์มเนี่ยก็เลือกเอานะใครจะเอาพันธุ์ไหนก็ตามที่ถนัดเลยนะครับ โอเคนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ นะก็สวัสดีครับผม